สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับสารธรรมร่วมสมัยในเช้าวันหยุดสบายๆแบบนี้ กับพุทธปัญญาภิรมย์ รายการธรรมะที่สามารถรับชมร่วมกันได้ทั้งครอบครัว
ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาสดับสารธรรมที่น่าสนใจกันต่อกับหัวข้อในวันที่โลกเปลี่ยนโดยท่านเจ้าอาวาสวัดวีระโชติธรรมารามจังหวัดฉะเชิงเทราในช่วงนี้
ธรรมาภิรมย์ค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์
ถ้าเราเข้าใจนั่นหน้าที่โลกทั้งหลายเนี่ยมันจะเปลี่ยน ความรู้สึกของเรา แล้วเราจะไปสู่รากฐานของชีวิตที่มีทั้งความสุข ทุกข์ก็จะไม่เกิดเพราะเรามีธรรมะแล้วก็ไปใช้ อะไรเราจะเปลี่ยนได้ ถ้าถามว่ามันมีข้อไหน โยมไปดูถึงง่ายๆ ก็บอกแล้วมันง่ายนิดเดียว สีเรนะสุขติงยันติ อยากมีความสุขไหม อยากไหม สีเรนะสุขติงยันติ ศีลเป็นที่มาของ ความสุข เพราะนั้นศีลทำให้เรามีความสุข นี่พระเจ้าบอกเลย ไม่ว่าศาสนาไหนก็ตาม ทุกศาสนาศีลของคุณที่มีข้อบัญญัติไว้นั่นแหละ สร้างความสุขให้เรา ที่เราทุกข์เพราะศีลไม่มี สีเลนะสุขติงยันติ ถ้าเรารักษาศีลได้ ห้าข้อเนี่ยไล่ไปเถอะ ไม่ไม่อธิบายฟาร์มแล้วนะ เออ เพราะถ้าห้านี้ไม่ไปไหนก็อย่าอย่าอยู่ในประเทศเรา โลกนี้ก็อยู่ไม่ได้เลย สีเลนะโภคะ คนจะมีศีลเนี่ย ถ้าเรามีศีลมีสัจครบแล้ว มันก็ไม่ไปสู่วงจรที่ลำบาก ไม่อัตคัด เงินทองก็มีกินมีใช้ เราเงินทองไม่พอกินใช้ทุกวันเนี่ย บางคนเงินเดือนเป็นหมื่นเป็นแสน แต่ไม่พอกินนะ โยมลองไปสำรวจเนี่ยมันแค่เนี้ย แต่ทำไมเราไม่เหลือ อ่า ไปคิดนะ สีเรนะโภคะ ข้อไหนล่ะที่มันไม่พอ มันทำให้เราบกพร่องไปอีกแล้ว หาเงินเป็นหมื่นเนี่ยบางคนไม่พอ ถามว่าเราเคยเตียงนอนที่เรานอนเนี่ย เตียงกี่ฟุต กี่ฟุต หกฟุต เคยนอนครบไหม นอนเอียงอยู่ข้างเดียวยุบไปข้าง <laughs> บางคนมาเอาเตียงไปตั้งให้เฉย ลงมานอนข้างล่าง บอกมันสบายดี อ้าว แล้วไปซื้อมาทำไมนะ ก็เป็นอย่างนั้นนะ อยู่ๆไปมันปวดเมื่อยเหลือเกิน ลงมานอนข้างล่าง หมดแรงเงิน เอาเงินไปทิ้งอยู่อีกนะ นี่ไง เงินทองก็ อย่า ตาก็มีอยู่แค่นี้ ไม่ได้วิ่งออกไหน ไปซื้อจออะไรทีวี ห้าสิบแปดนิ้ว ถามก็เห็นเปิดโทรศัพท์ดูหนัง ทำไมมันไปติดไว้ทำไมนะ เบลอบลา แล้วจะให้โลกนี้มันดีขึ้นยังไงฮะจริงไหมโทรศัพท์ ดูอยู่นั่นแหละซื้อมาเป็นหมื่นเลยโชว์เขาว่าบ้านนี่เราใหญ่ยิ่งใหญ่ข้าคือเจ้าหนี้ของโลก ไอ้นู่นก็ผ่อนไอ้นี่ก็ผ่อนไปผ่อนมานอนเครียด หาทางอีกแล้วหา <laughs> รถแหมเขาออกกันป้ายแดงรถเราก็วิ่งดีไม่ได้เสียหาย ผ่อนก็เรียบร้อยหมดแล้วไม่พอใจไปเอาใหม่สมัยใหม่ไปซื้อพลาสติกมาขี่เล่นดีกว่า เนี่ยพลาสติกเนี่ยรถสมัยนี้รถพลาสติกนะคุ้มครองเราไม่ได้แต่เราต้องคุ้มครองรถสังเกตไหมหลบให้วบแบบแบบกลัวรถพังไม่กลัวชีวิตกูเสียกูกลัวรถกูพัง หมาวิ่งมาชนเป้งบุบไปโอ้โห ที่วัดมีอยู่ตัวมันตัวใหญ่ วันนั้นมาเจิมนะก็ให้หลวงพ่อเจิมไอ้นั่นมันดีใจวิ่งมากระโดดบุ๋มไปครึ่งหนึ่งโอ้โห ไอ้เจ้าของรถจะเดินไปจะพึ่งยกไปเอานู่นมาต้องใช้ไว้ไกลตบใหญ่ทุบๆไม่เด้งออกก็ทีนี้หมาหนักเจ็ดสิบกิโลไอ้ลามาดอมันวิ่งมากระโดดต่ำบุบไปเงี้ยโอ้โหเขียนคาถาไม่ถูกเลยเจ้าของก็จะมาแล้วต้องไล่เจ้าของเดินไปก่อนค่อยๆตบไปตบมาตะล่อมบึ๊กโอ้โหเกือบไปแล้วหลวงพ่อ ใส่ซองมาร้อยจ่ายเป็นหมื่นอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่บุ๋มทำไมไม่กลับคืนมานี่ใส่ซองค่าเจิมหนึ่งร้อยต้องจ่ายเป็นหมื่นไม่รู้ฝากระโปรงก็เท่าไหร่ ต้องระวังนะนี่ไม่ได้ไปว่าการค้าเขานะอันตราย คนถามหลวงพ่อทำไมไม่ชอบทำไมชอบเก่าๆไอ้สมัยห้าหกสิบปีเหล็กเป็นดุ้นเลยไม่กลัวใครต้นหญ้าต้นอะไรเกี่ยวก็ไม่บุ๋มนะ นี่ไปเกี่ยวหญ้าป้องหลุดเลยนะนี่ไปมาแล้วที่พูดนะไม่ใช่ไปให้ร้ายป้ายสีเขาว่าโยมไม่อยากบอกยี่ห้อนะ เป็นโยมเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นลมตื่นมา ที่บ้านแกมีล็อกไวเลอร์ มันโมโหมันหอมนะรถใหม่อ่ะมันหอมยางหอมอะไรฉีกตั้งแต่กับสปอยเลอร์รอบรถเลยเจ้าของลงมาเป็นลม เหลือแต่ขี้โคลงมันดึงไปเรื่อยดึงไปเรื่อยทีละชอกแขกคอแขกหลุดสปอยเลอร์หน้ายังกระโปรงรถน่ะมันก็สนุกดึงเล่นมันหลุดทีละชิ้นสองชิ้นเพราะมันพลาสติกทางนั้น เจ้าของ ลงมาเป็นลม <laughs> ประกันมาจดทำอะไรไม่ถูกว่าอุบัติเหตุก็ไม่ใช่ หมาฉีกทั้งคัน อันนี้โลกที่มันเปลี่ยนไปแต่ไม่ใช่ไปว่าเรื่องเรื่องของเขาสินค้าเขา แต่กำลังจะบอกว่าโภคะเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีศีลมีสัตว์โภคสัมปทา โลกมันจะเปลี่ยนด้วยศีลนี่แหละ จะดีหรือไม่ดีจะเก่าหรือใหม่มันอยู่ที่ตัวเดียวตัวนี้ เอานะมีความสุขมีทรัพย์สีเรนันนิพุติง คนเรา อยากจะหมดทุกข์นี่ ยันถึงแดนพระนิพพานได้คำว่าพระนิพพานภาษาเราต้องพูดไว้นะถึงเราจะได้ไม่ได้เป็นชาวพุทธนั่นนับถือพุทธศาสนาต้องพูดคำว่านิพพานไว้ให้ติดปาก พระเจ้าสอนอะไรนิพพาน ชีวิตเรามานับถือพุทธศาสนาจะไปไหนให้พูดนิพพาน พูดคำเดียวนิพพานไม่ใช่เรื่องยากเลย ยากไหมนิพพานไปเขียนไว้นิพพานนิพพาน เราต้องพูดสิไปได้ไม่ได้อย่าไปคำนึงถึงเดี๋ยวถึงเวลาเขาให้ตีตั๋วไปหมดอะ ไปเลยตอนนี้เขายังไม่ออกตั๋วพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวตั๋วมาถึงเราเองต้องพูดคำว่านิพพานเป็นชาวพุทธไม่พูดถึงพระนิพพานแล้วไปพูดอะไร พระเจ้าท่านสอนสูงสุดให้ไปไหน ไปนิพพานไม่ใช่มารับถือพุทธศาสนาแล้วจะได้งานดีไม่มีนะไม่เจอพระองค์ยังสละทิ้งซะเลย พระพุทธเจ้าทิ้งเมืองไหม ทิ้งเมียไหมทิ้งลูกไหมคำว่าทิ้งนี่ไม่ใช่ว่าโหดร้ายนะเออเดี๋ยวเอ้าโอ้โหเป็นพระต้องทิ้งอย่างนี้จะแล้วจะบาปหรือจะเป็นบุญเนี่ยไม่ใช่ไปแสวงหาสิ่งที่มันดีสูงสุดกว่านี้เพราะที่มีเนี่ยมันสุขหรือทุกข์เราที่มีอยู่ทุกวันเนี่ย เราก็เหมือนพระพุทธเจ้าสมัยเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยมีเมียสุขหรือทุกข์ถามโยมแค่นี้ อืม แต่อยู่ๆไปก็จะเข้าใจชีวิตแหละพอมารวมกันนี่พระเจ้าท่านถึงเห็นภัยเนี่ยจะทำอย่างไรว่า คนสัตว์ทั้งโลกมันมีความทุกข์มันทุกข์ทุกคนเนี่ย สัตว์เดรัจฉาน เรียกว่าตั้งแต่ยาจกเป็นมนุษย์ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานมันก็รู้จักคำว่าทุกข์แล้ว ทุกข์ของสัตว์ก็ทุกข์ของสัตว์พระเจ้าจึงหาทางดับนี่ไง จึงออกแสวงหาทางดับ เห็นไหมเรายอมเสียสละอันยิ่งใหญ่ โยมกล้าเสียไหมกล้าไหม กลับไปเลยตั้งแต่นี้ไป ฉันจะไปแล้วนะพูดเลย อาตมาเป็นเจ้าภาพเองบวช ฉันจะไปแสวงหาทางดับทุกข์ กล้าพูดไหมพูดไหม บวชชีนี่บวชพระนะท่านหัวหน้าพรุ่งนี้นะเดี๋ยวบาทไปซื้อกันเสาชิงช้า แบกเดินมารอบบ้าน <laughs> ถ้าสาแฟนถามเป็นไรเธอฉันจะสละอันยิ่งใหญ่จะทำทานที่ยิ่งใหญ่ ไม่เอาดีกว่าต่อไปนี้อย่านิมนต์องค์นี้นะอีกสิบปีก็อย่านิมนต์เลยถือมาบ่อยจะไม่เหลือทั้งห้องเนี่ย ไปนิพพานกันหมดนี่แหละฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์จึงเสียสละอันยิ่งใหญ่ไปแสวงหาทางดับมาให้พวกเราเนี่ยก็รวมลงว่าห้าข้อนี้แหละที่โลกเราจะเปลี่ยนได้ โลกมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลามันจะสูงจะต่ำมันเรื่องของธรรมชาติที่โลกมันหมุนไปโดยธรรมชาติ แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราได้จะพูดกี่ครั้งก็มีอยู่สิ่งนี้เอง เพราะถ้าเรามีความสุขไม่อยากมีความทุกข์อยากเข้าหนทางแห่งความสุขเป็นนิจนิรันดร์มันก็คือการวางแหละวางอารมณ์ ยิ่งเรามาทำงานอย่างเงี้ยโยม ตั้งแต่หน้าที่หัวหน้า ก็ต้องดูแลเรา มันขึ้นลงกันอยู่อย่างนี้มันตมาเนี่ยเป็นเจ้าคณะปกครองเป็นเจ้าอาวาสเป็นอะไร เป็นหลวงพี่หลวงพ่อของทุกคนเนี่ย มันร้อยล้านพันอารมณ์ที่มากระทบกับเรา แต่นี้ถ้าเราจะทำอย่างไร ก็คือตัวหลักก็คือจุดวาง ตัววางตัวเดียวนะพระเจ้าสอนละ ในสิ่งที่ปรารถนาและไม่ปรารถนาเรียกว่าอารมณ์ที่ชอบและไม่ชอบ เขาเรียกว่าอุเบกขารมณ์ อ่าอิทธารมหนึ่งอนิถารมหนึ่ง มันอยู่กับพวกเราจนตายถ้าเข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพานไม่ได้ตายไปกับมันนี่แหละ มันก็อย่างเงี้ยนี่สุขทุกข์ต้องอยู่ระหว่างกลางคืออนิถารมอิทธารมที่ชอบอนิถารมอารมณ์ที่ไม่ชอบ แต่ต้องวางให้อยู่กลางและชีวิตเราจะเปลี่ยนได้ตลอดเวลาคืออุเบกขารมณ์วางอารมณ์ ดีก็รู้ไม่ดีก็ดีไม่สนใจ ทั้งสองหูเราข้างซ้ายพูดดีข้างขวาพูดไม่ดีเราได้ยินสองหูเข้ามาด้วยกันทำไง ทำไงถ้าวางไม่ทันนึกไม่ออกให้ทำไงไว้อย่าลืมปากทำไง กลับไปสมมติสามีบ่นมากๆทำไง เงียบกิ๊บเป็นไรอ่ะ หุบมันอะไรเป็นเรื่องเมียบ่นมากทำไง กลับบ้านดึกทำไงอ้าปากเข้าไปเลยนะแต่ดูให้ดีอ้าแล้วมันมีอะไรรออยู่เปล่าเดี๋ยวจะบอกไหนพ่อบอกอ้าแล้วได้ผลกันหมดเลยฟันผมเนี่ย <laughs> ไปโดนอะไรก็แทกมาก็ช่วยไม่ได้ตอนลองแฟนพระที่แจกมาให้แล้วนะอ้าไว้พอเราอ้าแล้วมันก็จะเบาอารมณ์ไปเพราะฉะนั้นการหยุดอารมณ์คืออุเบกขาการวางเฉยอารมณ์ที่เราชอบและไม่ชอบ ทุกคนมีปัญหาหมดยังไม่เข้าสู่วิมุตติความหลุดพ้นของอกุศลกรรมก็ตามวิบากกรรมใดๆก็ตามเราอย่างนั้น ที่ธรรมะมาพูดเนี่ยโอ้หลวงพ่อคงสำเร็จแล้วมีเยอะแยะ มากมาย เขานินทาก็มีให้ร้ายเราก็มีเขาสรรเสริญเราก็มีมีนี่มานี่หลวงพ่อนี่สุดยอดหลวงพ่อเก่งที่สุดอ่าไปอีกสังคมแย่ที่สุดเลยพระองค์นี้ไม่ได้เรื่องอ้าวเป็นไงแม้แต่นั่งฟังเนี่ยถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยไม่รู้กี่คนอะสามสิบสามสิบคนเนี่ยถามว่าสามสิบคนนี่ไม่ใช่ดีใจนะที่หลวงพ่อมาเทศหมดนะ พูดไปพูดมา ทำไมชอบมายุ่งเรื่องของเรา พอพูดเลยตรงใจหน่อยไม่อยากจะมองนะไม่เอากว่าเดี๋ยวท่านรู้ไว้ <laughs> เริ่มจะเอาแล้วไม่ชอบแล้วพูดตรงไป มองชี้เราอยู่เรื่อยเลยแม่จะงีบหน่อยว่าไงโยมไม่ใครเนี่ยไม่ชอบแล้ว องค์อื่นมาท่านเงียบร้อยพูดท่านไปองค์นี้จี้ไปจี้มาเดี๋ยวเราก็หลงจนได้หลงรับความเป็นจริงเสร็จอีกอะนะ ก็ไม่มีคนชอบเพราะนั้นสามสิบกว่าคนไม่ใช่ว่าชอบหลวงพ่อสรรเสริญหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุ ถ้าเราวางอารมณ์ไม่ได้ใครทุกข์ที่สุด เราก็ทุกข์อยู่คนเดียวเนี่ยเกาหัวก็เกาอยู่คนเดียวเพราะนั้นในหัวข้อวันนี้ที่ว่าโลกมันเปลี่ยนไปใช่ไหม โลกที่เปลี่ยนไปเราต้องอยู่กับโลกที่มันเปลี่ยนไปได้ตึกเนี่ยเขาสร้างมากี่ชั้นสมัยก่อนมีคนสร้างตึกสูงขนาดนี้เลยแต่มาผ่านที่น่ากลัวนะทำตึกแปลกๆจะล้มก็ไม่ล้มเออแล้วจะอยู่ยังไงบอกให้ฉันไปอยู่ชั้นนี้ให้ฟรียังไม่เอาเลยสร้างตึกผุพังอะไรรู้ว่าไอ้เทคนิคของใหม่ๆคนเอียงจะล้มก็ไม่ล้มนะเออไอ้คนก็ไปเอาอยู่นะไอ้ที่เอียงสุดนะแพงสุดถ้าล่วงไปมีอะไรรองรับเลย ตายสนิท เนี่ยอาตมาบอกเนี่ยโลกมันเปลี่ยนในประเทศเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงทุกทั้งหมดมันเปลี่ยนไปตามวิวัฒนาการของจิตของคนที่คิดไปต่างๆนานา แต่สิ่งที่จะอยู่กับเราแล้วไม่เปลี่ยนแปลงคือธรรมะที่พระเจ้าท่านวางไว้แล้วไม่ใช่ธรรมะของพระพุทธเจ้าองค์นี้ไปสอดคล้องได้ทุกชาติศาสนาเพราะท่านบอกไว้เลยเพราะท่านสอนไม่ให้เชื่อจำไว้นะทำไม เขาถามว่าศาสนา เราเนี่ยถึงได้เป็นแกนนำเพราะนั้นเขาประกาศทั่วโลกนี่วันสากลศาสนาเป็นสากลคือศาสนาเราสิบห้าค่ำประกาศเลยนะทั่วโลกเขาหยุดหมดประเทศไทยเราต้องคิดหนักนะ โลกเขายอมรับ ความเป็นจริงและยอมรับกติกาศาสนาพุทธเขาเลยให้เป็นแกนนำที่ว่าไม่ให้เชื่อสิ่งที่พระเจ้าสอนนี่จำไว้นะหลักง่ายๆทำไมเราถึงได้เป็นศาสนาหลักของโลกแล้วเป็นสากลเลยเพราะพระเจ้าสอนไม่ให้เชื่อในสิ่งที่พระเจ้าสอน ระหว่างทุกชาติศาสนาให้สอนเชื่อพระเจ้าถูกไหม เธอต้องเชื่อพระเจ้าแต่พระเจ้าบอกไม่ให้เชื่อฉันพุเออแปลกไหมกลับกันไหม เนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปนะแต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนคือพระเจ้าสอนสอนมานานแล้วว่าอย่าเชื่อฉัน อาตมาพูดวันนี้ก็อย่ามาเชื่อ เออโอ้ท่านเจ้าคุณพูดท่านต้องพูดถูกหมดถูกถูกตามธรรมแต่จะปฏิบัติได้ธรรมะแค่ไหนก็อยู่ที่โยมรับผิดชอบนั่งตรงนี้แล้วก็ดูในรายการทั้งหมดเนี่ยไปรับผิดชอบตัวเอง ไปสำรวจไม่ต้องดูหมอแหมอะไรที่ไหนเลย ถ้าเราฉลาด หมอก็ไม่ได้กินเงินเรา แต่ถ้าเราขาดเขลา เลยเกิดดูดวงขึ้นมาทำนายไอ้ไถ่ทักหลวงพ่อดูซิผมเป็นยังไงบ้างอยู่คนเดียวแต่ไปถามคนอื่นว่าเป็นยังไง แล้วอาตมาไม่ได้อยู่ด้วยจะรู้ว่าเป็นไง บางคนไปถามเนี่ยหลวงพ่อดูซิสามีหนูเป็นไงอ้าวให้พระดูนะ ถามไปอยู่กับท่านเลย จริงไหมไปถามพระหลวงพ่อดูซิสามีหนูเป็นไงบ้างบอกว่าก็ยังเห็นเป็นคนนะไม่ใช่ <laughs> จะให้เห็นเป็นแมวไปได้ยังไงก็เขาเป็นคน แล้วไปถามดูซินิสัยเขาเดี๋ยวนี้เป็นยังไงอ้าวยิ่งไปกันใหญ่ คนที่รู้ดีที่สุดคือใคร ตัวเจ้าของเรื่องนั่นแหละจะรู้เรื่องทุกเรื่องไปนั่นแหละแต่ไม่ยอมรับเรื่องที่เจ้าของรู้ ก็เลยไปหาสมาชิกเพิ่มหน่อย ก็เป็นที่มาว่าเอามาในทางนี้นะก็หมดไปเพราะวันเวลาเนี่ยมันคืบคลานมาเวลามันไวเห็นไหมนี่เริ่มเรื่องโลกที่เปลี่ยนไปด้วยศีลห้าจำไหมนะศีลห้าจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปและทันสมัยที่สุดอากาลิโกสวดอยู่ตะกี้เนี่ยนั่งฟังอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกทำได้น้อมได้พระเจ้าจึงได้ถือว่าเธออย่าเชื่อฉันนะ ดูก่อน อานนท์ตถาตถาคตนะไปนิพพานได้แต่พาพวกเธอไปไม่ได้นะ พระเจ้าเข้าถึงแดนพระนิพพานได้ แต่ไม่สามารถจะพา เราสาวกไปได้แต่ตถาคตบอกทางไว้ให้แล้ว มรรคมีองค์แปดเป็นต้นอ้าวไปศึกษามรรคองค์แปดนะอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปด อ้าวสติปัฏฐานสี่หายใจเข้ารู้ออกรู้ฟังเพลงนั่งไปเพลินไว้เนี่ย คุณค่าอยู่ที่ลมหายใจเข้าก็ออก หัดไว้นะหายใจเข้าพูดออกโทหรือสัมมาอรหังที่ฝึกทำไปเถอะดูหายใจเข้าให้สุด ออกให้สุดอย่างนี้มันนึกอะไรไม่ออกก็หายใจเข้ารู้ไว้ ให้สุดกั้นใจไว้จนกว่าอารมณ์มันดับแล้วคลายออกทำได้ไหมเพราะนั้นเนี่ยก็เลยบอกว่าศีลห้าพระเจ้าท่านสอนเลยนะเราไปได้แต่ไม่ใช่พาโยมไปได้ธรรมะพูดได้ ความสุขและทุกข์เนี่ยมันมีด้วยกันทั้งหมดแต่ไม่รู้ว่าบุคคลใดจะพ้นได้คือบุคคลนั้นเป็นปัจจตังเฉพาะบุคคลเท่านั้น มันจะมาพูด ว่านี่วิเศษนะอย่างนี้ไม่ใช่จงมีสติเพราะพวกเราเนี่ยไม่ใช่คนมีสติซะเมื่อไหร่ ทำไมพอคนบอกนั่งสมาธิแล้วบอกฟุ้งซ่านถูกไหม ถามว่าเต็มเลย แสดงว่าปกติเนี่ยเราฟุ้งซ่าน พอจะมีสมาธิมีสติมั่นคงบอกฟุ้งซ่านนั่งไม่ได้ก็แสดงว่าเป็นคนไม่มี สติเขาเลยฝึกให้มีสติไงไอ้ทุกวันนี้ชีวิตที่มันทุกข์มันดิ้นรน ซัดสายไปมาเพราะมันขาดอะไร เออเรายอมรับยังว่าเราเป็นใคร เขาให้ไปฝึกสติบอกฟุ้งซ่านพอบอกให้ฟุ้งซ่านสงบดีเนี่ย ก็ไปตามเรื่องตามราวเดี๋ยวก็นินทากันให้ร้ายป้ายสีกันคุยกันเรื่องติปาถะบอกแหมวันนี้มีความสุขเหลือเกินทั้งวันไปทำอะไรมานินทาเขาทั้งหัวซอยท้ายซอยมันมีสุขเหลือเกินในการที่เป็นคนไร้สติ แต่ลองจับไปนั่งเหมือนลิงเลยนะบางคนนั่งปั๊บ คันไปหมดนั่งไม่ได้บอกมันฟุ้งซ่านนี่สิ่งที่ถามว่าทำอย่างไรไม่ให้ฟุ้งซ่านนี่ไงแสดงว่าชีวิตเราไม่ปกติแหละ เพราะถ้าเรามีสติซะมันจะฟุ้งซ่านไหม เออทำไปตามหน้าที่จงเชื่อในกุศลที่สร้างบุญเขาเรียกว่ากรรมคือการกระทำดีหรือชั่วก็ตามมันจะเป็นตัวบอก เพราะฉะนั้นที่เราจะทำงานดีอย่าไปใฝ่ฟ้าทำไมเงินเดือนเราไม่ขึ้นบางคนนะพอใจอยู่แล้วแน่แสดงว่าเรามาทำงานเราบริสุทธิ์ไหม อันดับแรกเลยจิตมีอะไรอยู่แล้ว โลภะเมื่อความโลภมาครอบงำมากๆมันก็ทำให้เราเกิด เกิดอย่างอื่นมาอีกมากมายเออเบียดคนนี้เขาสีคนนั้นเขาไล่คนนี้ทำเดี๋ยวก็ไอ้สมองความชั่วเริ่มมากขึ้นมากขึ้นจริงไหมคิดไม่ดีเนี่ยเอาไงให้คนนี้ออกไปจะได้ขึ้นมาแทนเดี๋ยวหาทางเอ๊ะเข้าลิฟต์ให้ลิฟต์หนีบมือตายบ้างแหมนี่คิดแล้วอยากเป็นคนนี้แทนนี่โตนี่เอ้ยคนนี้ทำไมเขาเก่งทำไงเมื่อไหร่จะได้เป็นหัวหน้าดีแกล้งเดินเอาขาขัดให้ตกลิฟต์ตายสิบเอ็ดชั้นดีไหมเออคิดไปเรื่อยเพราะอยากจะเป็น ใหญ่อยากจะโตอยากจะอะไรที่ปาถะเนี่ยไม่แน่นะคนเหล่านี้ก็จะคิดอกุศลกรรมไว้ในจิตมากๆสรุปเป็นความทุกข์ไหมเพราะตัวอะไรโลภตัวเดียวนี่วันนี้ใครมาทำงานถามว่าบุญน่ะเราสร้างมันอยากไปเป็นอย่างเขาได้ไหม เพราะฉะนั้นเราอยากจะได้ก็พยายามประกอบอกุศลแหละ แต่ถ้าเราไม่สนใจรู้กรรมของเราที่เกิดขึ้นวิบากที่เราเคยทำมาใช่ไหมเมื่อเราทำไปให้มีความสุขในสุจริตธรรมที่เราทำอย่างเงี้ยที่บอกตะกี้เนี้ยมีสติมีปัญญาทำไปเราเขาให้เราอย่างนี้ทำไปมันก็เห็นเอง โยมเห็นเองโอ้ยคนนี้ขยันนี่เข้าก่อนออกที่หลังงานเรียบร้อยไม่ใช่ เข้าที่หลังออกก่อนเขาโต๊ะทำงานไปดูเราบอกคนข้างปาดวะเนี่ยโอ้โห ดูไม่จืดวันหน้ามึงเท้าคุยไปยกมาอะไรมันคันยุกยิกยุกยิกเสร็จโต๊ะทำงานยังสกปรกระเบียบวางอะไรมั่วไปหมดข้างๆบางทีนะเตะไปหมดหาอะไรให้ควักไปหมดยังก็จะกระจันจะจิ้งหรีดหาอะไร สุดท้ายก็จบชีวิตของเราก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานี่คือสติ เพราะวันนี้จึงขอฝากศีลห้าจุดเปลี่ยนของโลก เพราะก่อนจะเปลี่ยนโลกได้ต้องเปลี่ยนใครก่อนเมื่อชีวิตเราเปลี่ยนไปโลกก็เปลี่ยนตามแต่โลกเจริญรอยตามเราอย่าตามโลกมันเพราะโลกนั้นไปด้วยอกุศลและกุศลมันจึงเจริญขึ้นมาได้เช่นตึกตามบ้านช่องที่ปาฐะแต่เราจงเจริญในธรรมะเอาธรรมะมาใช้ชีวิตเราไม่ได้สูงอย่างโลกตึกสูงเราไม่ได้สูงตามเขาแต่ชีวิตเราจะมีความสุขด้วยสีเรนะสุขติงสีเรนะโภคะสีเรนะนิพพุติงสามสิ่งนี้ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปได้เองวันวันนี้มาบรรยายสรุปด้วยศีลห้าของเราเนี่ยจะทำให้สำเร็จทุกอย่างทุกประการด้วยเวลาอันสมควรวันสุดท้ายบรรยายในครั้งเนี้ยอาตมาภาพที่จริงเตรียมมาเต็มเลยเนี่ยเตรียมมาเป็นพุงเลยนะ ยังบีบออกไม่หมดเลยนะ นี่นี่ได้ส่วนเดียวแค่คำนำนะ นี่บทนำนะยังไม่บทที่หนึ่งยังไม่มานะถ้าบทที่หนึ่งเจ็ดวันเจ็ดคืนอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรนั่งเนี่ยนะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแห่งการบรรยายนี้อาตมาภาพก็ต้องขออนุโมทนา
ได้แง่คิดที่น่าสนใจกันไปแล้ว เรามาติดตามมงคลดีๆที่น่าสดับกับคุณแม่ปรางรัตน์กันบ้างนะคะ
พร้อมอยู่แล้วค่ะวันนี้นะคะอยากให้ทุกท่านได้พินิจพิจารณามงคลข้อที่สิบเจ็ดกันบ้างดังนี้ค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์
มงคลชีวิตข้อที่สิบเจ็ด คือการสงเคราะห์ญาติ ภาษาพระท่านกล่าวว่าญาติสังคโห การสงเคราะห์ญาติเป็นมงคลของชีวิต ภาษาโบราณท่านจึงกล่าวว่า ถึงแม้นเป็นชาติเป็นเชื้อ ถ้าไม่มีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อในป่า แม้นมิใช่ชาติแม้นมิใช่เชื้อ ถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้ออาตมา เนื้ออาตมาไม่ใช่หมายความว่าเป็นเนื้อของพระที่กำลังได้พูดอยู่ แต่เนื้อของอาตมานี้หมายความว่าเป็นเนื้อเดียวกัน รวมกันถึงแม้คนละนามสกุลไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่ใช่น้องแต่สงเคราะห์กัน ก็ถือว่าเป็นญาติกัน เหมือนญาติโยมได้สงเคราะห์พระภิกษุสามเณร โยมก็ได้ชื่อว่าเป็นญาติของพระศาสนา คุณโยมได้ช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสผู้ที่เปราะบางก็ได้ชื่อว่าเป็นญาติกัน ญาติสังคโหในที่นี้หมายความว่าการสงเคราะห์ช่วยเหลือ ญาติพี่น้องเป็นเบื้องต้น ญาติผู้ร่วมชุมชนเป็นท่ามกลางและญาติผู้อยู่ร่วมโลกใบนี้เป็นที่สุด ญาติสังคโหเนี่ยเป็นเสน่ห์ของชาวไทย การให้มีสามระดับ หนึ่งให้คนที่สูงกว่าเรียกว่าบูชา สองให้คนที่เสมอกันเรียกว่าเกื้อกูล สามให้คนที่ต่ำกว่าเรียกว่าสงเคราะห์ คุณโยมให้เงินพ่อให้เงินแม่ก็เป็นการสงเคราะห์ญาติเป็นการดูแลบิดามารดาสืบเนื่องต่อจากการที่เราได้บำรุงเลี้ยงดูแต่ญาติสังคโหเนี่ย ญาติฝ่ายพ่อญาติฝ่ายแม่ญาติเราญาติเขาเราสงเคราะห์ได้ แต่เราสงเคราะห์ด้วยการให้เงินอย่างเดียวอาจจะช่วยอะไรไม่ได้มาก เราสงเคราะห์ด้วยการให้เกียรติให้กำลังใจให้อภัยกันและกัน นับว่าเป็นการสงเคราะห์ญาติเช่นเดียวกัน ให้คนที่สูงกว่าบูชาเขาให้คนเสมอกันเกื้อกูลกัน การเกื้อกูลนี่แหละเป็นการสงเคราะห์ชนิดหนึ่งเพียงแค่เราให้เกียรติเขาเขาก็ให้เกียรติเรา คนที่ถูกเกียรติคือคนที่ไม่เคยให้เกียรติใคร นั่นแหละท่านทั้งหลายเพราะเขาไม่เคยสงเคราะห์ใครเขาไม่เคยช่วยเหลือใครเขาจึงไม่มีคนช่วยและประการสุดท้าย การให้การสงเคราะห์ การที่เราได้ช่วยเหลือกัน เป็นยาสมานฉันท์ของครอบครัวของชุมชนของพี่ของน้องของญาติของมิตร ความเป็นเพื่อนความเป็นพี่ความเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเราเป็นกันเพราะเราช่วยเหลือกันเราสงเคราะห์กัน ญาติสังคโหการสงเคราะห์ญาติเป็นมงคลของชีวิตยิ่งให้ยิ่งหอมยิ่งหวงยิ่งหายขอเจริญพร
เชื่อว่าสารธรรมที่เรานำมาฝากกันในวันนี้จะเป็นที่ถูกใจบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ
แล้วก็ได้เวลาที่ปรางและและน้องเป็นหนึ่งต้องขอลาเราสองคนจะกลับมาใหม่ในเช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้าธรรมรักษานะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ